ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลิงหลิงคองกับลุคใหม่สุดล้ำจาก Gentle Monster Collection BoldCollection สองพันยี่สิบห้า แต่ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้เห็นลุคใหม่ของหลิงหลิงแล้ว รู้สึกยังไงกับลุคนี้จาก Gentle Monster บ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เรียกเสียงฮือฮาทั้งโลกออนไลน์อีกครั้งสำหรับหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง ที่ล่าสุดปล่อยภาพแฟชั่นเซ็ตใหม่กับแว่นตา Gentle Monster Collection BoldCollection สองพันยี่สิบห้า ในลุคนี้หลิงหลิงมาพร้อมกับความโดดเด่นเกินต้าน ทั้งเส้นผมสีดำที่ผิวไหว เสริมความดุดันและลึกลับ กับเมคอัพที่เผยผิวโทนธรรมชาติ ผสมความโมเดิร์น เผยลุคที่ทั้ง cool fierce และล้ำสมัยอย่างแท้จริง จุดที่ทำเอาแฟนๆ พูดถึงไม่หยุด คือการนำเสนอภาพลักษณ์ไซเบอร์สาวสุดล้ำ ด้วยกางเกงดีไซน์แนวหุ่นยนต์ บวกกับเครื่องประดับที่แฝงกลิ่นอายอนาคต จนแฟนๆ ถึงกับยกให้เธอเป็นแฟชั่นไอคอนจากโลกอนาคตกันเลยทีเดียว สื่อต่างๆ ก็ต่างพร้อมใจกันแชร์ลุคนี้อย่างต่อเนื่อง เรียกว่ากลายเป็นไวรัลอีกครั้งของหลิงหลิง ที่ไม่ว่าขยับตัวทำอะไร ก็สามารถสะกดสายตาทุกคนได้ตลอดเวลา คำถามก็คือแฟนๆ ต่างชาติจะมองลุคนี้ยังไงกันบ้าง จะปลื้มในความล้ำสมัย ความ fierce หรือจะชื่นชมเธอในฐานะแฟชั่นไอคอนระดับโลก วันนี้อาจจะพาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับลุคใหม่ของหลิงหลิงกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยค่ะ หลิงหลิงคอง นี่คือยิ่งนับวันยิ่งไฟลุก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สไลด์รูปสุดท้ายเหมือนดาวิกาเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ไฟลุก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของหลิงหลิงคองดูร้อนแรง เท่และมีสไตล์แบบไม่ต้องพยายามเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ การผสมผสานระหว่างศิลปะกับการใช้งานช่างน่าทึ่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองคือตัวแทนแห่งอนาคตของซีรีส์โบของ Gentle Monster คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิง เธอส่องประกายเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ กล้า มั่นใจ เซ็กซี่ เธอสามารถใส่ลุคไหนก็เอาอยู่ และยกระดับไปอีกขั้นได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เท่มาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เธอสมบูรณ์แบบแล้วในแบบที่เธอเป็น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงกับ Gentle Monster BoldCollection นี้ทั้งกล้าและเท่ได้อย่างมีรสนิยม คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ที่รักฉันรักคุณหลิงหลิงคอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ว้าว สไตล์แบบนี้น่าประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เอาล่ะ ฉันยอมมีหุ่นยนต์ในชีวิตจริงเลยก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ นี่เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ภาพที่ไม่เหมือนใคร และน่าจดจำที่สุด คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แบบนี้ควรอยู่บนแมกกาซีนเลยนะ ว้าว ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ แว่นคือที่สุดจริงๆ Gentle Monster ทำออกมาได้เป๊ะมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองฮอตมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิง เธอคือไอคอนแฟชั่น Gentle Monster เลือกคนที่ใช่ที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองเพิ่มความดิบเท่ให้กับลายใหม่ของ Gentle Monster คอมเมนต์ต่อไปค่ะ การผสมผสานของเทคโนโลยีกับศิลปะถูกทำให้สมบูรณ์แบบโดยหลิงหลิงคองและ Gentle Monster คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคองเข้ากับแบรนด์ได้อย่างไร้ที่ติ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความเท่และความแฟชั่นระเบิดพร้อมกัน หลิงหลิงคองเข้ากับแบรนด์มากๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคอง create style Bold Collection ได้อย่างมั่นใจและดูง่ายดาย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองทำให้ดีไซน์สไตล์สถาปัตย์ดูใส่ได้จริงและเก๋สุดๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คอลเลคชันใหม่ของ Gentle Monster มีหลิงหลิงคองเป็นดาวเด่น คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคองทำให้คอนเซปต์แฟชั่นอนาคตมีมิติมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ การร่วมงานครั้งนี้ได้สร้างนิยามใหม่ให้กับการเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองสวมใส่อนาคตด้วยความมั่นใจที่ดึงดูดสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันยอมจริงๆ เธอคือเทพธิดาที่งดงามเหนือคำบรรยาย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ความงามที่เป็นนิรันดร์ ผู้คนตะลึง ราวกับโฉมงาม ผู้ทำให้เมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คิ้วตาคม ดวงตาเปล่งประกาย สง่างามเจิดจ้า เห็นแล้วลืมความธรรมดาไปเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ งดงามราวกับเมฆบางที่ปกคลุมพระจันทร์ อ่อนโยนราวหิมะที่ปลิวไปตามสายลม คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คอนเซปต์ที่กล้าที่สุดของ Gentle Monster อยู่ในแววตาของหลิงหลิงคอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แว่นนั้นเรียกชื่อฉันเลย สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคอง นิยามความสง่างามแบบอนาคตใหม่กับ Gentle Monster สองพันยี่สิบห้า Bold Collection ทุกกรอบแว่นคือผลงานชิ้นเอกเมื่ออยู่บนตัวเธอ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิง เธอกำลังนิยามความกล้าและความงามใหม่อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิง เปล่งประกายแก่นแท้แบบอาวองการ์ดของ Gentle Monster การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมกับเสน่ห์ที่ไร้กาลเวลา คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองครอบครองอนาคต คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ล้ำยุค ไร้ความกลัว นี่แหละหลิงหลิง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองและ Gentle Monster การร่วมงานนี้สุดยอดมาก มาพร้อมพลังความคูล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองยกระดับแว่นตาให้เกินกว่าแค่เครื่องประดับ กลายเป็นงานศิลป์ที่โดดเด่น คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคองทำให้ทุกคนตะลึงในคอลเลคชันล่าสุดของ Gentle Monster คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ดีไซน์ล้ำสมัยของ Gentle Monster เจอคู่ที่สมบูรณ์แบบในสไตล์ของหลิงหลิงคอง คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลิงหลิงคองสวมใส่อนาคตด้วยความมั่นใจที่สะกดทุกสายตา ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ความงามและความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณยิ่งนับวันยิ่งสวยและน่าประทับใจมากขึ้นไปอีก ฉันชอบสไตล์ล้ำอนาคตของคุณมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ หลิงหลิงคองความสุขที่คุณมอบให้นั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดที่เงินจะซื้อได้ และคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เส้นสายมุมมอง และดีไซน์ของกรอบแว่น ทุกอย่างดูเฉียบคมขึ้นเพราะมีหลิงหลิงอยู่ในเฟรม เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้นะคะ ลุคใหม่นี้ไม่เพียงสะท้อนความ fierce และความโมเดิร์นของหลิงหลิงคอง แต่ยังตอกย้ำให้เห็นว่าเธอก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแฟชั่นไอคอนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง การร่วมงานกับ Gentle Monster ใน BoldCollection สองพันยี่สิบห้า คือการยืนยันว่าเธอพร้อมจะพาแฟชั่นไทยไปสู่สายตาระดับโลก แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะ ที่ได้เห็นลุคนี้ของหลิงหลิงแล้ว ชื่นชอบลุคนี้ของหลิงหลิงกันไหม หรือให้กี่คะแนนกันบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกแอดกันหน่อยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้แอดตามไปส่องคอมเมนต์ลุคไหนของหลิงหลิงอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ